ครับ สวัสดีครับ กับช่องบันเทิงบันเทิงนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาดูสถานการณ์น้ำของเรานะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ หลงเอ้ย หลง หลง เร็วเร็วเร็ว เจ้าหลง ก็วันนี้ก็พาเจ้าหลงว่าคลิปนี้ก็ไม่ได้เจอเจ้าหลงนานนะครับ เร็วเร็วเร็ว สถานการณ์น้ำก็ถือว่าเริ่มมานะครับ แต่บางส่วนก็ท่วมไปแล้วครับท่านผู้ชม บางส่วนก็ยังไม่ท่วม ไปลุยอะไรเนาะ เสียงอะไรเนาะ ผมไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมานะท่านผู้ชม มันไปไล่อะไรอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะฮะ อ๋อ นะครับ น้ำมันท่วมมาถึงนี่แล้วครับท่านผู้ชม น้ำมาท่วมมาถึงตรงฝั่งคอสะพานนี่แหละครับ ครับ นี่ก็ครับ บรรยากาศน้ำก็ถึงนี่แล้วครับท่านผู้ชม น้ำเริ่มมาเยอะนะครับท่านผู้ชม ขอภาวนาปีนี้อย่าท่วมเด้อนะฮะ ไหลเร็วไหลเร็วเลยนะฮะ แต่ช่วงนี้ก็มาสูงแล้วนะฮะ ครับ บรรยากาศน้ำนะครับท่านผู้ชม น้ำเชี่ยวแล้วครับท่านผู้ชม ก็น้ำเริ่มมาเยอะแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห มึงวิ่งไปทั่วเด้อ วิ่งไปทั่วเด้อ น้ำมันเชี่ยวนะ มึงลอยไปกับน้ำนะ ดูดิ หมามันไม่รู้นะฮะ มันจะวิ่งเล่นกับน้ำ นู่นอยู่นู่นเลยฮะ นู่นเลยฮะท่านผู้ชม นู่นไปอยู่นู่นเลยฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับ กับช่องบันเทิงบันเทิง เกาะติดชีวิตเจ้าหลงครับ มันไปเล่นสัญชาตญาณของหมา มันไม่รู้เรื่อง อ่ะ คลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเจอคลิปดีๆกับเราด้วยนะครับ หมาตัวนี้มันพาเล่นน้ำตั้งแต่เล็ก มันก็จะเล่นแต่น้ำเนาะ หลง หลง มานี่แล้ว ออกกล้องหน่อยเร็ว สถานการณ์น้ำก็ยังปกติดีนะครับ ที่อำเภอนากลาง หนองบัวลำภูครับผม อ่ะ เราก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆ สถานการณ์น้ำนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ อัปเดตเรื่อยๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ